ความฝันเราคืออะไรนะ
นักบอลครับ
ทีมไหนทีมไหนเชียร์
กับตำรวจครับ
เอาไหนบอกความฝันอยากเป็นนักบอลมาเป็นตำรวจทำไมเนี่ย
ไม่ครับผมอยากเป็นตำรวจในเกมไม่เฉย
เอาเฉยๆไม่ได้สิมันต้องชอบด้วย ต้องชอบด้วย
ต้องมี power
งั้นไม่เฉยครับ
ต้องมี power
โอ้ไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านแล้วไม่เอาไม่เอา
ผมชื่อเนย์มาร์ตำรวจหัวคุตามกูไม่ได้
อะไรนะอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อันนี้เลย
พูดมาอีกทีสิ
ขอโทษครับพี่ผมอยากเป็นตำรวจ
เอาเมื่อกี้พูดว่าอะไรอะเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาด่า
เออ
ผมอยากกินกล้วยทอดครับ
เอากินกล้วยทอด
ยังไงเนาะ
เอาของดำหน่อยสิ
ขอเข้าห้องน้ำมาแล้วนี่ ตมา
ผมด่าตำรวจเฉยๆครับ
เมื่อกี้ด่าว่าอะไรเลยพูดมาใหม่สิ
ตำรวจหัวคุยครับ
พูดว่าอะไรนะ
ตำรวจหัวครับ
เออแล้วพูดทำไมน่ะอืมแล้วเราพูดทำไม
ผมอยากเป็นตำรวจเขาไม่ให้ผมเป็น
เออแล้วก็ไปด่าเขาหัวนี่นะ
ผมขอโทษครับ
ขอโทษมันหายที่ไหนล่ะฮะ ไม่เข้าใจไม่เดี๋ยวว่าการด่าแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เอายังไงกับเองดีเนี่ยฮะ
โอ๊ยจับครับ
มันไม่โดนจับหรอกทรมานอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหนหรอก
อ้าว
เออตอนพูดนั้นเราไม่คิดเลยนะหืม
ผมขอโทษครับ
คิดว่าขอโทษแบบไหนถึงมันจะหาย
ช่วยตำรวจทำงานครับ
โอ้ยมันช่วยไม่ได้หรอกสภาพอย่างเงี้ยฮะ งั้นเอางี้ ให้พูดคำว่า ขอโทษครับพี่ตำรวจ สิบครั้ง
ขอโทษครับพี่ตำรวจ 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 ขอโทษครับพี่ตำรวจ
ทีหลังจะทำอีกหรือเปล่า
ไม่ครับ
ทำ
ไม่ทำแล้วครับ
ไม่ทำ เอ็งชื่ออะไรเนี่ยฮะ
ไม่ทำ
เอ็งชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อฟีฟ่าครับ
ฟีฟ่าเอ็งชอบบอลเหรอ
ใช่ครับ
ทีมอะไรนะชอบทีมอะไรนะ
แมนซิตี้ครับ
พูดว่าผมขอโทษแล้วครับพี่ผมขอโทษแล้วครับพี่ อย่างนี้
อันนี้ปูนห้าสิบหลบหนีนะครับแบงค์ชาเจ็ดใบนะเจ็ดใบนะสี่พันหนึ่งหมื่นสี่
ผมขอโทษครับพี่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 
สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบนะครับ
เฮ้ยจะค้ำทำไมเอาใหม่นับใหม่เริ่มใหม่เลย
มันจะขาวอ่ะ
เริ่มใหม่ ผมขอโทษครับพี่เร็ว
ผมขอโทษครับพี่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  ผมขอโทษครับพี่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 
เออ ทีหลังจะทำอีกหรือเปล่า
ไม่ทำนะครับ
อืม ร้องเพลงชาติไทยได้หรือเปล่า
ได้ครับ
ฮะจัดมา
เทไทยลุ่มและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวลด่วนด้วยไทยล้วนไม้ลาสมัครขีไทยนิรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชเอกไอ้คมขี ตลาดเลื่อนทุกยาประชาติพลีถ้าเรื่องมาเดชไทยทุยไม่ใช่โท
เออก็ทำได้นี่หว่าทีหลังอย่าทำอีกนะอ่าพาออกไป
อย่าทำงานอย่าทำงานครับ
ไปออกไปทำงานข้างนอกไว้ ไปออกไปทำงานข้างนอกไว้
งั้นเดี๋ยวผมจะมาทำงานพวกงานดำ
เอ้ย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 ทำงานอะไรนะรู้จักกับคุกอีกดีไหมเนี่ยฮะ